หาของกินในเซเว่นงบ100 บาท แล้วเราก็จะเข้าไปเลยนะครับแล้วเราก็จะไปหามาม่าก่อนนะครับขั้นตอนแรกนะครับนี่นะครับผม แล้วเราก็ไปเลือกพวกฮอทดอกนะครับผมนี่เอาฮอทดอกนี้เลยนะครับผม แล้วก็ไข่นะครับไข่ลวกนะครับ แล้วก็ข้าวปั้นนะครับผม คิดตังเลยนะครับแล้วเราก็จะมาม่ามาใส่น้ำร้อนนะครับผมแล้วก็ใส่เครื่องปรุงให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับมาดูเดี๋ยวเรามาใส่เครื่องกันนะครับ มันอยู่ไทยหรอปะ นี่ นี่ครับคนดู
มันจะได้หัวให้ข่อย ตากล้องหิวน้ำ
นี่ครับคนดู ดู อะไรนะ